สวีดัสสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bonnaway อีกแล้วนะครับผมวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะเพราะว่า เป็นเพลงที่ผมรอมาหลายวันแล้ว นะครับสำหรับ React วันนี้นะผมจะมา React เพลงลั่นทมของ COCKTAIL นะเป็นเพลงประกอบซีรีส์นะครับผม ชื่อว่าหอมกลิ่นความรักนะเท่าที่ดูผ่านๆน่าจะเป็นซีรีส์แนววายแบบชายรักชาย ส่วนอื่นผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับมาดูดิมาตั้งใจมา react เพลงลั่นทมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสจะลองติดตามซีรีส์เรื่องนี้ดูนะครับผมน่าสนุกนะเมื่อวานเพิ่ง react เพลงของ 4EVE ไปก็ขอบคุณสำหรับไลค์แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้ผมมากๆเลยขอบคุณมากนะครับผมก็ดีใจตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าจริงว่าวง COCKTAIL เนี่ยเขาเป็นวงร็อก alternative ที่ทุกคนแบบชื่นชอบในเรื่องของแนวดนตรีในเรื่องของเมโลดี้หรือว่าคำเนื้อหรือว่า เนื้อร้องอะไรเงี้ยเขา เรียกว่าคำสวยเพลงดีมีความหมายนะครับผม ทุกเพลงเลยมีความหมายแบบลึกซึ้งแล้วก็ คำสวย แต่งได้ไงอ่ะ แล้วเป็นเพลงแบบเพลงร็อกด้วยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา react กันนะครับเพลงใหม่เลยเพิ่งเปิดตัวเมื่อ1ชั่วโมงนี้เองนะครับเพลงลั่นทมของ COCKTAIL นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผม จีนแลบ เปิดด้วยดอกลั่นทมนะฮะ อย่างเท่พี่โอมอย่างเท่อะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ความรู้คุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ดอกลั่นทมเนี่ยในสมัยก่อนนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาถือกันเรื่อง ความโชคร้ายนะถือว่าเป็นดอกไม้แห่งความโชคร้ายเรื่องความอัปมงคล เรื่องเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ต่อมาก็มีการ เปลี่ยนชื่อเป็นดอกมีการเปลี่ยนชื่อเป็นดอกลีลาวดีนะครับผมซึ่งตอนนี้นิยมกันแพร่หลายสวยงามแล้วก็หอมด้วยนะครับ ก็ทำให้ ความเชื่อในสมัยก่อนถูกลดทอนลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามแล้วก็ ผมก็ชอบนะสวยดีนะครับผม นะฮะ
เพราะกลิ่นหอมจางๆที่ลอยตามลมมาหวนให้ใจคำนึงนึกถึงคราเราต้องไกล กลิ่นสุคนปนหวานใยทำให้ใจต้องคืนคมทุกระทมตรอมตรมทำให้ใจหวั่นไหว
เสื้อผ้าบรรยากาศเนี่ยยุค น่าจะย้อนยุคไปในสมัยก่อนหรือเปล่าเป็นซีรีส์ในที่แบบย้อนยุคนิดๆหรือเปล่าครับมันดูเหมือนแบบเนี่ย ดูเหมือนเป็นแบบ บ้านทรงไทยเก่าๆ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ย แต่ผมยังไม่ได้ ไม่รู้ข้อมูลของซีรีส์เรื่องนี้นะ แต่น่าติดตามอยู่นะครับ
หากการพบรักจะต้องเคียงคู่ข้างเคียงกับการร่ำลา จะสุขสมหวังได้นานเพียงใดก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าให้เวลามา
เท่ผมชอบ
เท่าไหร่ และมันจะยาวนานเท่าใด กลิ่นดอกไม้ลั่นทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอกดม
ลุกเลย ขนลุกไม่หยุดเลยคุณผู้ชม
ให้ชื่นใจ
ขนลุกไม่หยุดเลย
มาบัดนี้ตัวเจ้าร่วงโรยไม่ช่วยกลิ่นหอมกลีบข้าวมัวมองตรมตรอมเหี่ยวโรยร่วงไป
โอ้ยร่วงไป
จากเคยงามกลายเป็นความสามที่ไม่จีรังหรือไร และความรักของฉันต้องเป็นดังเช่นเจ้าลั่นทมไหม หากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไป
ดูตาของผู้ชายที่อยู่ในนี้นะ ผมว่าต้องเป็นเรื่องที่แบบ ความรักแต่ว่าทางบ้านไม่สนับสนุน ไม่เห็นด้วยหรือเปล่า ตาเขาดูมีความเศร้าอ่ะ เฮ้ยแต่เพลงเพราะมากเลย เพลงเป็นแบบโรแมนติกอารมณ์แบบ นั่งอยู่บนเขามีหมอกมีควันนั่งจิบกาแฟเพลงนี้ให้กลิ่นอายแบบนี้เลยนะ
ฉันจะทำได้นานเท่าไหร่ ถ้าฉันต้องการแค่ตลอดไป เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับ นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี
ดี ดีมาก
เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอ ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง
เฮ้ยเป็นเพลงรักที่โคตรดีเลยอะมีความสุขอะ โหคำร้องเนื้อเพลงสวยทุกคำเลย คิดเหมือนผมไหมครับสวยมากเลยอะโอ้โหแล้วเพลงโคตรเพราะเลย
หากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไร
ต้นใหญ่มากนะ
เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น
ร้องได้เฉยเลยคุณผู้ชม
นานชั่วกันกับ
ร้องตามได้เฉย
นานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน
เอาได้เฉยเลย
ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ
เพลงดีจังเลย
อยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอ
อ่า
กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเธอ ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง กลิ่นดอกไม้ลั่นทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอมดม ให้ชื่นใจ
โอ้โห เป็นเพลงงาน เป็นเพลงงานแต่งได้เลย ดีมากครับผม มีความสุขมาก โอเคครับ โอ้โห <chuckles> มีความสุขจังเลยอ่ะแบบเป็นเพลงที่ ดีมากชิลมากแล้วก็ใช้เป็นเพลงงานแต่งได้นะ เออ ผมชอบอะไม่ต้องพูดเยอะนะสำหรับ COCKTAIL เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคุณภาพของเพลงเป็นยังไง เพลงนี้มีความสุขมากเลย เยี่ยมเลย อิ่มเอมใจเลย เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันสำหรับ React ของเพลงลั่นทมนะครับ ผมว่าเดี๋ยวต้องทะลุล้านเร็วๆนี้แน่นะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา React เพลงอะไรต่อไปรอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคนผมก่อนจะไปผมมีเรื่องจะบอกว่ามีคนขอให้ผม React teaser ภาพยนตร์ของแมนสวงนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ React ให้นะครับผม พอดีผมจะ React หลายทีแล้วแต่มันมีเพลงเข้ามาหลายเพลงเลยครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่คอมเมนต์ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันเพลงหน้าวันนี้ไปแล้วครับ